กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟบ้านสร้างแป้น 26 มิถุนายน 2568 รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับ คิวจุดคิวแรกนะครับผม บั้งที่ 1 ชาอัมพรนะครับ 20 40 ได้ 180 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ ไม่ไหวหนักเลยนะครับ บั้งแรกก็โดนซะแล้วนะครับ บั้งที่ 2 นครป่าไผ่ช่างไม่ตีนะครับ ได้ 350 คะแนน จ้าวนะครับ ราคาดีน่าจะจ้าวนะครับ บั้งที่ 3 นะครับ กะทิทองคำนะครับ 20 50 385 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ โอ้โห ผ่านแล้วนะ บั้งที่ 4 ท้าวมีชัยนะครับ 35 80 ได้ 405 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 5 บัญจรัตน์ 88 ช่างบ่ตีนะครับ ได้ 270 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 6 โดเจริญนะครับ 30 70 ได้ 215 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 7 เพชรสีทองนะครับ 35 55 ได้ 490 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบ ปะติโทนะครับ เพชรสีทองนะครับ โอ้โห เก่งเหลือเกินนะครับ เกือบได้ 500 เลยนะครับ บั้งที่ 8 ปอธนวัฒน์ 30 60 ได้ 400 พอดี ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 9 เจาะเจริญสุขนะครับ 50 10 วินะครับ ออกลม ล้มไปนำปลายไม้เลยนะครับ ได้ 190 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 10 เสี่ยไม้สั่งลุยบวกกุ้งอีสานนะครับ ช่างบ่ตีได้ 135 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ ไม่ไหวหนักเลยนะครับ บั้งที่ 11 นะครับ โอบเจริญนะครับ 40 70 ได้ 345 คะแนน จ่าเกิบนะครับผม บั้งที่ 12 เทพทัพหลวงนะครับ 50 80 ได้ 105 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ โอ้โห แพ้แบบแพ้น็อกเลยนะครับ แพ้ขาดลอยนะครับ บั้งที่ 13 นะครับ โกวิดเบิกฟ้านะครับ 20 60 ได้ 315 คะแนน แพ้นะครับ หางเสียบนะครับ แพ้ 5 วิ โอ้ย เสียดายนะครับ ที่ลีได้แต่หางเสียบนะครับ ลุงหลอดก็บ่ได้เข้าสนามนะมื้อนี้นะครับ ลุงหลอดย้านมันบ่ผ่านนะครับ ก็บ่ผ่านอีหลีนะครับ <laughs> บั้งที่ 14 นะครับ กันเจริญนะครับ 35 75 ได้ 330 คะแนน ไม่ผ่าน แพ้ 5 วิอีกแล้วนะครับผม โอ้ บั้งโกวิดก็แพ้ 5 วิ บั้งนี้ก็แพ้ 5 วินะครับ โอ้โห บั้งที่ 15 นะครับ จิเบิกฟ้านะครับ 30 80 ได้ 375 คะแนน จ้าวนะครับ บั้งที่ 16 นะครับ ส.ราชวงศ์นะครับ 70 20 ที่ลีได้นะครับ ก็ลงได้ก็งามอยู่ แต่ก็ได้ส่ำนั้นนะครับ 390 คะแนน จ้าวนะครับ บั้งที่ 17 กะรอกน้อยนะครับ 40 75 ได้ 340 คะแนน จ้าวนะครับ บั้งที่ 18 นะครับ เบนซ์นำชัยนะครับผม ช่างบ่ตีนะครับ ฝนก็เริ่มตกแล้วนะครับ หายจ้าวนะครับ บั้งที่ 19 ฝนกระหน่ำลงมาอย่างรุนแรงนะครับ ตกเป็นครึ่งชั่วโมง บ่หยุดจักเทื่อเป็นชั่วโมงนะครับ ส.พรพิมลได้ล้างแล้วนะครับ แบกขึ้นฐานตากฝนอย่างรุนแรงนะครับ ตากฝนแรงๆ นะครับ ส.พรพิมลแบกขึ้นฐานเลยนะครับ มัดล็อกหางจุดเลยนะครับผม ที่ลี่หายเจ้านะครับ แล้วก็ฝนตกแฮงต่อเนื่องปานนี้บ่ยังหยุดนะครับผม ก็เลยต้องแยกย้ายกันกลับบ้านนะครับ มื้ออื่นว่ากันใหม่นะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดของหลอด FC ที่เหลือก็บ่ได้จุดนะครับ น่าไปจุดมื้ออื่นนะครับ บ่ฮู้ว่าอยู่ตรงจุดไหนนะครับ เดี๋ยวหลอดมีข้อมูลหามาแจ้งพี่แจ้งน้องกับรายการไฟใหม่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ